ไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้มาเมืองเรนู
มูลยายตุ้มแยกเรนูสู่เมืองเว
มาเจอคนสวยชมตรู่
ส่งเสน่ห์สาวผู้ไทยให้สร้างสรรค์
ผู้งามประจำถิ่นแด น
เป็นเวียงพิงแห่งอีสานนั้นสำคัญ
ใครก็รู
ไม่เว้นวัน้ชนหลั่งไหลไปเรนู
และอยากเป็นแฟ น หนุ่ม
จินตนาการผ่านเสียงเพลงเก่งเกินคาด
อุดรขอนแก่น ยังอยากเป็นแฟนเนื
ครูสุรินทร์นั้นฉลาด้ว่าสวยหรู
อทอง
เพลงหนาวลมเรนูนั้น
คนสวยอีสาน
ชั้นยอดครู
นั่นต้องเร
ฟังรื่นหูไม่รู้เบื่อเชื่อมือทอง มาธาตุพนมชมผมมวยสวยผ้าถุง กลิ่นจรุงฟุ้งใจหนุ่มทุ่มตามจ้อง คิดสรรสร้างเป็นเพลงหวานหวานทำนอง เรนูล่องลอยลมบนชนชื่นชม ผู้มาเยือนเฮือนผู้ไทยก็ไหวหวั่น ได้ผูกแขนและสูดขวัญพลันติดลม ดูดอุด้วยม้วยชีวาหลงคารม ฟ้อนผู้ไทยก็ผสมกลมกลืนกัน ทำให้นักจินตกวีที่ยิ่งใหญ่ รับรางวัลชื่อซีไรต์ต้องกลับหัน ครูนวรัตน์ตกผวังฝันกลางวัน ร่ายคำกลอนมารังสรรค์คำออนซอน ฟ้อนบายสีฟ้อนผู้ไทยจับใจนัก อยากจะรักอยากอยู่ใกล้อยากใคร่เห็น ถ้าหากเลือกเป็นได้ไม่ยากเย็น ขอเลือกเป็นเขยอยู่เรนูนคร ผู้มาอยู่เมืองเรนูไม่นานนัก ก็หลงรักเรนูจริงไม่ยิ่งหย่อน พาทำงานวันผู้ไทยเรนูนคร เป็นคำอ้อนคนเมืองเวเก๋อีกวัน ครูณรงค์เป็นผอ.ก่อให้เกิด วันผู้ไทยที่ประเสริฐเลิศสุขสันต์ เยาวชนหนีวาเลนไทน์ไม่อายกัน จากวันนั้นถึงวันนี้มีแก่ใจ ฝากเรนูไว้กับเราชาวเรนู ให้เป็นยอดนักต่อสู้อย่าหวั่นไหว ให้รักษาความเป็นอยู่ชาวผู้ไทย ความยิ่งใหญ่จะคงอยู่คู่เมืองเว ครูสุรินทร์ภาคสิริไม่เคยเที่ยว แต่เก็บเกี่ยวเป็นเพลงหวานงานยิ่งใหญ่ ครูนวรัตน์พงไพบูลย์นู้นมาไกล เขียนกลอนไว้เป็นคำชม คำคมครวญ ครูณรงค์ชินสารผ่านมานี่ อยู่กับที่จึงมองเห็นเป็นเรื่องด่วน ชาวเรนูต้องรักใคร่ใคร่เชิญชวน ร่วมขบวนวัฒนธรรมนำด้วยกัน จาก2539ใครเล่าก่อ ช่วยถักทองานผู้ไทยไกลเกินฝัน วันผู้ไทยยิ่งใหญ่หนอเฝ้ารอวัน หนีอาถรรพ์วันวาเลนไทน์ไม่ชายตา ทุ่มความรักปักหัวใจในวัฒนธรรม ร่วมดื่มด่ำคำดีงามตามประสา ลูกผู้ไทย หลานผู้ไทยแต่ใดมา ร่วมบูชาบรรพบุรุษสุดหัวใจ จากฟากของลอยข้ามของน้ำนองเนื่อง วัฒนธรรมยังรุ่งเรืองเฟื่องยิ่งใหญ่ อยู่เมืองเวมิหันเหไปแห่งใด แปลงเมืองใหญ่เป็นเรนูคู่นคร ป่าดงหวายสายบ่อแก่พ่อแม่เล่า เรามีเจ้าปู่ถลามาพร่ำสอน ให้ลูกหลานรักบ้านเกิดเทิดเมืองนอน เอื้ออาทรเอาวัฒนธรรมนำผู้ไทย งานผู้ไทยจัดหลายปีชี้ให้เห็น ว่าเราเป็นวัฒนธรรมนำสมัย หลายร้อยปีที่ผ่านมาเป็นเช่นไร ชาวผู้ไทยยังเจิดจ้าหาใครทาน จึงลูกหลานให้สานต่อก่อให้มั่น คิดสร้างสรรค์หมั่นตรึกตรองอย่ามองผ่าน ช่วยกันเติมเสริมแต่งต่อก่อการงาน รักถิ่นฐานสานความคิด จิตผู้ไทย ฟะเลนูไว้กับเฮาสาวเรนู เฮอเป็นยอดนักต่อสู้ย่าหวั่นไหว เฮอรักษาความเป็นอยู่สาวผู้ไทย ความยิ่งใหญ่ละคงอยู่คูเมืองเว
ตายไม่หวาดหวั่น รุ่งรางต้องล้างไกลกัน สุดวันไหว ก่อนลา ผ้าป่วยร้อยพื้น ไม่ชื่นเหมือนน้องอยู่ไกล ดูดปุร้อยหาย ไม่คลายหนาวได้หรอกนา ห่างน้อง พี่ต้องหนาวหนักอุรา คอยนับวันเวลาจะกลับมาอบอายรักเก่า เย็นลมเหมัน ผ่านผ่านยิ่งพาสะท้อนโอ้น้องบางอ่อนก่อนนั้นเคยคลอเคียงเจ้า ครั้งเที่ยวชมงานพระธาตุพนมยามหน้า หนาว พี่ยังไม่ลืมน้องเยาว์โอ้แม่สาว เรนู